กราบสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง หลังจากที่บ่าวเอื้อมากินข้าวกินน้ำอยู่โรงงาน มื้อนี้กะสิได้ไปหาแม่น้องหลิง เยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ลม บรรยากาศมื้อนี้กะลมหนาวพี่น้อง แต่ว่าแม่น้องหลิงก็เปิดร้าน เดี๋ยวมาลุ้นว่า วันนี้แม่น้องหลิงจะอยู่คนเดียวหรือจะอยู่กับน้องหลิงเนาะพี่น้องเนาะ จ๊ะเอ๋
สบายดีพี่น้อง
อยู่กับใครเอ่ย
อยู่กับหญิงแม่
อยู่กับคุณแม่ โอ้โห
สวัสดีพี่น้อง บ่าวหลาน
ไม่ใช่หลาน
เห็นหน้าเห็นตา
เห็นหน้าเห็นตาไผ
หน้าเห็นตาเธอแหละ
ต้องใช้คำว่าเปิดร้านหรือเปล่า เออ เออ
ใช้คำนี้หวะ
แม่น
ใช้คำนี้หวะ
<laughs> หลิงอยู่ไหน หลิงอยู่นี่ โอ้ หลีกล้องอีกแล้ว <coughs> อยากกินชาเขียวอ่ะ บ่ได้กินโดนแล้ว
ได้ เดี๋ยวถามมันเด้อ
เอาชาเขียว
จ้า
อยากกินชาเขียว ทำไมหน้าตาซูบโทรม
แม่นบ่ไป
แม่น
เป็นนำลม
เป็นอะไรคอ มันยังขึ้นอยู่ แต่กินยาได้ซะ
ก็กิน กินตลอดแหละ
กินตลอดบ่ กินยาอาการมันบ่ได้ดีขึ้นบ่ หรือแนวใด
เขาก็ อัน ซาหมอว่าให้จัก 2-3 เดือนก่อนจะมากวดเบิ่งคืนหั้นเด้เฮ้ย
อ๋อ 2-3 เดือนแล้วเขามากวดคืน
จะมากวดเบิ่งคืนใหม่
ไปดูแลบ่าวกัปตันบ่ เป็นอีหยังตกลงนะ
ขาเดี้ยง
เนื่องจากเตะตะกร้อ
เออ กระโดดขึ้นและลงผิดท่าหั้นเด้ แล้วมันเส้นพลิกแล้วมันไข้ ลงผิดท่า บ่แม่นว่าเฮ็ดอย่างอื่นดอก
เตะตะกร้อล้มลงแล้วก็เจ็บเลย โอ้ย คอแห้ง
แล้วก็สิพิการเลยบ่หรือแนวใดซึ่งก็บ่รู้
โอ้ย เอ็นพลิกซื่อๆ เฮ้ย
โอ้ย ผู้ใหญ่เอ็นจ่องแล้วก็สิอันนั่นแล้วหวานกันบ่อนค่อยเอาลงเนาะ ค่อยเอาลง
ค่อยเอาลงเรื่อย
ต้องห่มตลอด
ๆ แม่นบ่
คันขี้คร้านเฮ็ดคือสิจ่อง
มันเป่าบ่ได้ เป่า
เขาเจ้าเป่า
เออ หลิงหลิง หลิงหลิง หวัดดีป้าลุงเร็ว
ป้าลุงลูก
สบายดีป้าลุงนะ
โอ้ย
โอ้ ไม่น่ารักเลยเดี๋ยวนี้
ม่วนเด้
ไม่น่ารักเหมือนแต่ก่อนเลย
สวัสดีป้าลุงก่อนนะลูก
ห่างหายจากกล้องไป โอ้ย ห่างหายจากกล้องไปเหิงแล้วเพิ่นก็เขิน เพิ่นก็อาย เพิ่นก็บ่เฮ็ดละบัดนี้
ตะอิดนะนี่ได้ ตะอิดนะ สวัสดีป้าลุงเนี่ย แล้วเอาลอดป้องซะ บ่เฮ็ด ลอดป้องไปซะ มันลอดป้องไปซะ
เขิน จักเขินอีหยังดอก
เขินได้คนนี้
เห็นกันอยู่ตลอดก็ยังสิมาเขินเนาะ
เขินผู้ชายค่ะ เลือดแม่มันแรง
<laughs> แน่เว้าเองเด้อเด้อ <laughs> บ่ทันได้เว้าเลย
เลือดแม่มันแรง เห็นผู้บ่าวน้อยมาซื้อน้ำแล้วก็ สีเขินๆ แหน่จักหน่อย เฮ็ดผิดเฮ็ด
แม่นบ่หลิง แม่นบ่ ฮะ <laughs> เนาะ หลังจากที่
สบายดีอีกรอบพี่น้อง
หลังจาก อันใด
กำลังวนกับลูกค้า
แม่น เพิ่นกำลังวนกับลูกค้า บ่าวเอื้อก็หิว หิวข้าว กินข้าวแล้ว แล้วว่ามาหาแม่น้องหลิงเลย จะว่าเผ็ดแน่ แล้วก็มาซื้อน้ำซอยเพิ่นเนาะพี่น้อง แล้วมาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นว่าเป็นอาการเพิ่นเป็นจั่งใดแน่
กะยังกินยาบ่ทันหมดพี่น้อง เลยยังบ่ฮู้ หมอเพิ่นบอกว่ากินได้ 1 หา 3 เดือนจั่งมากวดคืน กำหนดให้กินยา 6 เดือน ว่ามันสิยุบบ่เด้ แต่ว่าใน 3 เดือนน่ะไปกวดคืนก่อน
ได้ยินข่าวว่าเปิดร้าน
เปิดร้าน พ่อแม่เด้อ พ่อแม่น้องหลิงมาเปิดร้าน ลมหนาว พอปิดร้าน แดดฮ้อน สิเอาจั่งใดกับชีวิตฉัน <laughs> คือแกล้งกันนี่เนาะพี่น้อง
บ่าวกัปตันแล้วเปิดร้านหยัง
บ่ทันได้เปิด บ่ทันมีทุน
หืม
บ่ทันมีทุน
เอาผูกแขนยังสามหัน
ผูกแขนขึ้นฮ้านซื่อ
เอาผูกแขนขึ้นฮ้านซื่อ แต่ว่าคือของในร้านน่ะยังบ่ทันมี อ้าว
ขึ้นทำไมคือกัน เขาว่าขึ้นเฮือนแล้ว
แบบว่าสาวแพงขึ้นเลยขึ้นพร้อมกันเลยหั้นเด้ จั่งบ่ได้หลายเทื่อ
อ๋อ
แต่ว่าฮ้านน่ะแล้วแล้ว
แต่ตกลงสิขายหยังกันเนี่ย
คือได้ยินว่าสิขายเกษตรบ่ หรือจั่งใด
ขายเกษตร
ได้ยินแต่ว่า
เกี่ยวกับ เอ้า เอ้า บ่ฮู้เด้นี่จั่งถามนี่ เกษตรคืออีหยัง
บ่ฮู้คือกันพี่น้อง
เกี่ยวกับ
แม่น้องก็บ่ฮู้คือกัน
ปุ๋ย
เออ ก็สิเป็นพวกปุ๋ย พวกยา ไอ้อีหยังนี่แหละ
ยา
ยา
พวกเป็นยาฆ่าแมลงแมลงบ่
พวกเกี่ยวกับไก่บ่จัก เห็นมักไก่ชนไก่ตี พวกยาไก่
พวกยา พวกยาไก่ พวกนี้บ่
ปุ๋ย หัวอาหารหมูเลยแหละ พวกเกษตรเนาะ
เออ อาจจะไปทางนั้น
นั่นแล้ว
เพราะว่าขายเครื่องอัน ขายเครื่องซ้ำกับสาวแพงเราขายนี่
อ๋อ ว่าคือบ่ลงอุปกรณ์ก่อสร้าง
สิลงทุนหยังก็ยังบ่มีทุนอยู่ตอนนี้ สิลงหยังก็ได้ <laughs> ยังบ่ได้ทุนอยู่เนาะพี่น้อง นั่นแหละ พังไป เพิ่นกะ
กะพังเบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะ แต่ว่ามีทุนมีฮอนก็ลงไป
แม่น
โทษเขาว่าเขาบ่ลงมาหาเพิ่นว่าซั่น เพิ่นน่ะเปิดร้านบ่ปกติเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็เปิด เดี๋ยวก็บ่เปิด เออ คันลงมาก็เสียเที่ยวเด้
มื้อ เอาที่แม่น้องลิงบ่ค่อยได้เปิด จักหน่อยก็มีงาน มีเวียกนั่นเวียกนี่หั้นเด้ ก็ได้ไปเวียกบ้าน
<coughs>
แถวบ้านแถวหยังนี่นะ บัดนี้ บัดหนาวเฮ้ย บัดหนาวมาเปิด มื้อหนึ่งลงน้ำแข็งไว้ น้ำแข็งละลาย ละลายซื่อๆ มันบ่ได้ขายเนาะพี่น้อง บัดพอแม่น้องลิงปิดร้านปุ๊บ แดดจ้า
พอแดดแล้วมื้อ มาเปิดร้านมื้อนี้หนาว
เออ เมื่อวานก่อนฝนตกอีก เออ โอ้ คักขนาดพี่น้อง พอมาเปิดร้านมื้อแรก ปิดไปมื้อหนึ่ง มาฝนตก อ้าว มันสิได้ขายอีหยังคะแนวนี้ น้ำแข็งก็ลง เครื่องก็
อย่าเฮ็ดลูก มันเหม็นตะลินเนี่ย อันนี้นะ
มันเอาแน่เอานอนบ่ได้เนาะครับ
<laughs>
อากาศแบบว่า
แม่น
เปลี่ยนแปลงดู มื้อหนึ่งน่ะ เดี๋ยวก็ลม เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็ฮ้อน มื้อวานนี่คือว่าฮ้อนบ่
มื้อวานนี่ก็บ่ได้ฮ้อน แต่ก็ลมอยู่ ก็ลม
แต่ว่ามื้อนี้พัดลม
มื้อนี้ลมแฮง มื้อนี้ลมแฮง
ลมแฮงอะไรเด้มื้อนี้
แม่น
ถ้ากล้องนางก็เอาเมืออยู่บ้าน
บ่ค่อยได้ถ่าย
บ่ค่อยได้ถ่าย
เจ้าไปเฮ็ดแนวใด ไปอันนั้นมันบ่ทันได้ไป อันอิหยังก็ความจำเต็มหั้นเด้ ความจำเต็มถ่ายคลิปบ่ได้ ได้ถ่ายแค่ 5 นาทีแล้วก็ตัดไปเลย ก็เลยบ่ทันได้ไปเฮ็ดงาน
ลบ
ลบออกสิหมดแล้วแอปก็ได้
ไอ้พวกวิดีโอ รูปยังต้องลบ
ลบหมดแล้ว ลบขยะอิหยังหมดแล้ว อันแอปก็ลบจนสิหมด
ความจำมันก็เหมือนกับว่ามันเก็บวิดีโออยู่ในอันช่องยูทูบเฮาหลาย ความจำเท่าใดนะ
32 หนึ่ง
อันนี้ 128 ยังเต็มนะ เออ
แม่น
ใช้คำว่า 128 ยังเต็ม
ก็เลย
ต้องเอาสูงๆ เข้าไว้
บ่ ตอนแรกก็บ่ได้คิดว่าสิมาถ่ายอันนี้ ก็คิดว่ามันได้
ก็คิดว่าใส่ซื่อๆ ธรรมดาทั่วไปเนาะ
สิเอาเครื่องใหม่ก็บ่มี บ่ทันได้ถอย <laughs> บ่มีเงินถอย <laughs> ก็เลยบ่ทันได้ไปหาฮ้าน ไปหาเขาเจ้าก็ปิดฮ้าน ก็เลยบ่ได้ถ่าย บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเลยเด้นี่นะ
หลายมื้อแล้วบ่ลงคลิปนะ
หลายมื้อแล้วบ่ได้ลง หยัง
หนาวแฮงพี่น้องเอ้ย
กะสิแดดๆ สีลมสีแดดอยู่นี่กะ แต่ว่ามีมื้อนั้นแล้วฝนตกเนาะ
มื้อก่อนนะบ่
อย่าเฮ็ด
เขาว่ากลางคืนก็ตกแน่
แม่นบ่
ประมาณ 3 โมงนี่ก็ตก หรือน้ำหมอกแหละ แต่ตอนกลางเว็นน่ะก็ตกบ่ละปกแป๊กอยู่
ตกซะแน่มันจะได้บ่อันง่ายไง บ้านเฮา
มันคือบ่ฝนตกยามหนาว
เอ้า มันก็ห้ามดอกหมากม่วงเด้
แม่นบ่
ยามนี้มันก็ฝนตกอันห้ามดอกหมากม่วงเนาะ
แม่นแหละ
เออ
แต่ก็ห้ามดอกงิ้ว
ปีใหม่เนาะ ปีใหม่
มันตกเท่านี้
ไปเขาน์ดาวน์ไหนคะ
บ่รู้คือกัน น่าจะเขาน์ดาวน์อยู่เฮือนนี่แหละ
สาวน้ำก็บ่ลงมาเนาะ
บ่ เพิ่นบ่ได้ลงมา เฮ็ดนา เฮ็ดนาแล้วก็สิขึ้นไปขุดมัน
เออ เฮ็ดนาแซงบ่
แม่น สิขึ้นไปขุดมัน แล้วก็เห็นว่าสิถางสวน ว่าให้ขึ้นไปถางสวนซอย ยังบ่ได้ขึ้นไปเทื่อ
ปลูกมัน
ไปยากมายาก แม่น โรคมา
ไปยากมายาก โรคก็หลาย โอ้ย
โรคก็มาใหม่เรื่อยๆ
แม่น
นาก็ดำ มันก็ปลูกเนาะ มันก็ได้เงินนี่นะ
บ่ได้ดำ เฮ็ดนาหว่าน
เออ หว่านก็จะได้สองเทื่อ เฮาเฮ็ดเทื่อเดียวนี่แหละ
อ้าว เฮาเฮ็ดเทื่อเดียว เฮาบ่ได้หลายได๋
เอ้า มันบ่ได้หลายบ่
เขาได้ข้าว 30 สอบไป
เอ้า คือว่า
มันเป็นอะไร
มันเป็นจังได
ก็มันก็นา ก็มันก็บ่ได้หลายเนาะ นามันก็ได้ 30 สอบ อีกอย่างก็บ่ได้ใส่ปุ๋ย
เอ้า
คือธรรมดา ธรรมชาติแบบคือเฮาแต่ก่อน เฮาแต่กี้
ท่านได้ใส่อยู่เดี๋ยวนี้นะ
บ่ เมื่อก่อน
เคยนั่นแหละเนาะ
คือ
ดินยังงามเด้เนาะ
ดินนะ มันก็งามบ่ มันก็งามอยู่ หากแต่พูดถึงว่าแบบว่า เขาเจ้าก็บ่มีเงินซื้อปุ๋ย
บ่ คือเฮาตะกี้นั่นแหละ แต่เฮาตะกี้เฮ็ดนาก็ไปใส่ปุ๋ย ใส่แต่ บัดนี้เพิ่นมาใส่เนาะ
ใส่แต่ขี้ฝุ่น
อันนี้ก็เอาไปใส่ยศสองสอบ ซั่นก็สอบหนึ่งเนี่ย ปัดโธ่ ได้เข้าเป็นหยังนี่หา อันนี้ใส่จะ
นั่นแหละ เพิ่นก็เลยว่า
ตาพิษเนี่ยจะเพิ่มใส่หลายไหม ใส่สอง ใส่สอบหนึ่ง ขนาดบ่หลายเนาะ อย่ามันดินจืดเด้
คือหน้าฝนนะ เขาเจ้าบ่ค่อยอยากจะลงทุนปานใด เพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าน้ำมาหลายนะมันท่วมแล้วมันสิตาย
เออ
มันเป็นนาน้ำ
นาเซเนาะเฮ้ย
นาติดเซ แต่นะ อันยามแล้งนี่นะ คือเขาเจ้าก็ใส่ปุ๋ยใส่หยังอยู่
น้ำท่วม
มันบ่มีน้ำมา ยามมันหน้าฝนยังว่าฝนตกมามันก็
เดี๋ยวว่าอัน
แหละ
หน้านี่ก็เฮ็ดหน้าแล้งให้มันก็ได้เงินแล้วเดี๋ยว
โอ้ย
อย่าเฮ็ด
แล้วหน้าน้ำท่วม
หน้าน้ำท่วม แล้วก็บ่ใส่ฝุ่น บ่ใส่ปุ๋ยหั้นเด้ แบบว่า
แม่นแล้วเฮ้ย
เฮาก็บ่แน่บ่นอนเนาะ ถ้าว่าน้ำท่วมมาก็ตายเบิดหั้นเด้ ก็สิลุบไปสินะ
โดย
แต่
ทางเขาเจ้าน่ะปลูกมันก็ปลูกเนาะ
ปลูก เขาก็สิเริ่มปลูกปีนี้ล่ะ
ทางเฮาบ้านเฮาก็อยากปลูก ไผก็เว้นพาปลูกแน่เนาะ
เฮาก็ปลูกไปแล้ว เอาขึ้นไปขายอยู่ทางปากซองนะ เขาเจ้ารับซื้ออยู่เด้ล่ะ
เออ
มันก็มีหม่องรับซื้ออยู่
โลละเท่าใด โลละ 2,000
2,000 ปลายคือว่า
เออ เฮ็ดเป็นหยังอยู่หน้าเฮือนนะ ปลาบักหลายนะ
มันจะสิดูเสียหญ้าบ่
เอาเสียหญ้ายากหยัง เสียหญ้ายามฝน ก้นคุ้มแล้วก็เสียถม เสียถมมา แม่นสิสิถิ่มเนาะ ก้นคุ้มแล้วแล้วก็ เออ เฮาเสียลงมาเฮาก็ถมใส่คุ้มไว้ แม่นสิเอาไปถิ่มอยู่นอกสวนเลย ไม่เสียได้หญ้ามันนะ
เฮ็ด เจ้าก็ชวนตาเฒ่าเจ้าเฮ็ด
โอ้ย
เนาะพี่น้อง ชวนตาเฒ่าเพิ่นเฮ็ด
ปลูกมันน่ะ ทางเฮาปลูก ผัดปลูกนั่นนี่ เดี๋ยวไปเห็นอันทางไปที่ใดก็เฮาไปกับอันพ่ออีลิงอะนะ ปลูกมันน่ะ นี่ท่วงเนาะ เพิ่นปลูกมันน่ะ ปลูกนั่นนี่ บ่ค่อยไปปลูกบักของเพิ่นนั่นนี่เนาะ ก้นคุ้มนี่ บาดเสียมจกแล้วก็ลงนี้ ลงนี้ ลงนี้สามอัน ไป เพราะว่าทางเฮาปลูกจกนี้ จกนี่แหละที่มันออกในใช่อันหัวมันน่ะ
มันก็ออกขึ้น
ความหมายของเขานะ
เออ อยากสนใจอยู่
ถ้าปลูกนอนน่ะ มันน่ะ มันสิออก มันสิออก
ออกในตามันเนาะ
ออกในข้างในหยังมันก็แม่นอยู่ แต่พูดถึงว่าเวลาตอนที่เฮาไปขุดนั่น
เออ
มันยาก
ยาก
ปลูกมันนอนน่ะมันยาก
บ่ได้ยาก ว่าปลูกมันนอนนี่นะนี่ มันออกนี่ มันออกนี่แม่นบ่ ออกนี่นะ หัวมันสะงอกขึ้นมา บัดนี้ อันลำมันสะงอกมา เฮาก็มาก้นตัวนี้ บัดก้นหัวมันมา หัวมันมาทางนี้ได้ บัดหัวมันมาสิหมดหัวมันน่ะ เฮาก็ก้นตัวนี้ไปบัดนี้
เขาบ่ได้ก้นยายเขาเอาไม้งัดเอา
เออ งัดก็งัดทางนี้ไป งัดนะ ซ้ำข่อยก้นวะ ข่อยเคยเฮ็ดทางพุ้น
อยู่ทางใด ทางอัน
โคกสาน
บ้านโคกสาน
อ้าว บัดนี้ปลูกนั่นนี่ เพิ่นหัวมันออกได้ ออกนั่นนี่บ่ ออกนั่นนี่
แม่น แม่น แม่น
แล้วตัวนี้เราบ่ได้ออกซ้ำ
บ่
มันก็ได้น้อยแล้ว
แต่มันก็แล้วแต่คนเนาะ แล้วแต่สูตรไผมัน เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
ข่อยไปปลูกแล้วมันออกหมดได้ อันนี้นะ ออกหมดได้เนาะ ขึ้นมาเนี่ย มันก็ลงท่านี้เนาะ ออกหมด มันก็เป็นแผ่นอยู่บาดนี้ โอ้ย ก้นก็คักก้นนะ ก้นหัวมันคืออันนี้นะ มันจะงอก มันก็ซับลงนี่ หัวมันมาทางนี้ ให้งืดเลย
อ๋อ แรกๆ เฮาก็บ่เคยเนาะค่ะเนาะ
เพราะแล้วทางเฮาค่ะ มีแต่ปลูกนี่ เอาแล้วว่ะ ทางเฮาคือปลูกมันทางนี้ นี่ตั้งชะงอกอยู่ สนใจหยังวะ
ปลูกติล่ะ
ปลูกก็เป็นไหน
น่ะ ดินทรายแต่ว่า
ดินดากก็ได้ ดินทรายก็ได้ เฮาใส่ปุ๋ยเด้ กับทางเฮานะ
บ่ ดินทรายมันก็ง่ายเนาะ เวลาเฮาไปพ่นไปหยัง
เอ้ย พ่นบ่ได้ยาก มันนั่น มันนั่น
โอเค น่าสนใจซะ ลุย <laughs> ปีสิมานี่ลุยโลด
ธุรกิจใหม่
ธุรกิจใหม่ของอันแม่น้องหลิง
ปลูกก้นก่อนกับก้นเนาะ บาดเทียมยกนี่ ก้นเป็นบาดเป็นบาดไป เฮาก็ถิ่มมันใส่ มันใส่ก็ถิ่ม เขี่ยใส่ เขี่ยใส่ขี้ดินนะ บ่ได้ยากเลย ขัดกะต่า คันบ่ขัดกะพายถุง เคยปลูกบ้านโคกสานหรอวะ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าคลิปนี้บ่าวเอื้อเก็บภาพบรรยากาศอยู่ร้านแม่น้องหลิงไว้เท่านี้เด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มา
สวัสดีป้าลุงไว้
ถามข่าว ถามข่าว แล้วก็คุยกันเรื่องสิปลูกมัน เพิ่นว่าในอนาคตเด้อ
ในอนาคต
อย่าปลูกบ่
โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปแล้ว เบิดสุขสุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ สบายดี
สบายดีป้าลุงนะ